สวัสดีสวีดัตค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parada Tarot กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Pick a Card นะคะ ฉบับสั้นนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคุณมีโอกาสที่จะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติไหมนะคะ มีแววจะได้มีแฟนเป็นคนต่างชาติไหมแฟนที่อยากจะเป็นแฟนอนาคตคนต่อไปหรืออีกนานเลยหรือเป็นแฟนคนสุดท้ายในชีวิตคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่จะได้แต่งงานด้วยก็ได้นะคะ แต่เป็นแฟนอะเออนั่นแหละนะคะ นุ่นพยายามเลือกไพ่ที่ ไม่ไม่โปมากนะคะ <laughs> มันก็ดูโปแหละแต่มันมันอันนี้คือไม่โปสุดๆแล้วในสำหรับนี้นะคะนุ่นอยากให้สื่อถึงความแบบความรักไงทุกคนเข้าใจปะอ่ะนุ่นมีแปดกองมาให้เลือกเลยนะคะนุ่นเลยทำเป็นฉบับสั้นเนาะเพราะว่าจะดูสั้นๆแค่นั้นนะคะอ่านุ่นจะซูมให้ดูใกล้ๆนะจะได้เห็นกันนะคะ เห็นไหม อ่า โอเค อ่ะเลื่อนลงมาหน่อยนะคะ กองที่หนึ่งจะเริ่มจากข้างบนนะคะฝั่งนี้นะคะกองที่หนึ่ง The Sun กองที่สอง Ten of Cups กองที่สาม The High Priestess กองที่สี่ Three of Wands อันที่ห้า Two of Swords อันที่หก Temperance อันที่เจ็ด Queen of Cups อันที่แปด Five of Pentacles นะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะใครเลือกแล้วก็ไปที่ Time Stamp นะคะไปฟังคำทำนายได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ใครที่ยังเลือกไม่ได้นะคะก็ค่อยๆเลือกไประหว่างนี้นุ่นก็จะแนะนำก่อนว่าจะใช้อะไรบ้างนะไม่เยอะนะคะวันนี้จะใช้เป็น Moonology เหมือนเดิมลัคนาราศีของคุณหรือไม่เขาคนนั้นนะคะสองก็คือจะใช้เป็น อยู่ไหนสองไพ่อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นะคะ <laughs> The, The Light Seers นะคะเอ่อไพ่เนี้ยสำหรับนี้มัน character เขาชัดนะคะนุ่นก็เลยเลือกมาใช้นะคะดูซิว่าเออจะได้ไหมต่างชาตินี้นะคะอ่ะพร้อมแล้วนะคะใครยังใครยังไม่พร้อมก็ pause ไว้ก่อนแล้วก็เลือกนะคะใครที่พร้อมแล้วก็ไปกันเลยจ้าอย่างขอเก็บไพ่ก่อนต้องเรียงนะเนี่ย ว่าไหนมาก่อนไหนมาหลังเดี๋ยวนุ่นลืมนะคะโอเคหนึ่งสอง สาม สี่ <laughs> มีตั้งแปดอันน่ะเออ ก็สั้นๆก็แล้วกันเนาะนะคะทุกคนอ่ะ สวัสดีค่ะให้เลือกกองที่หนึ่งนะคะใบนี้นะคะ The Sun นะคะ โอเคอุ้ยโผล่มานิดนึงโอเคนี่น้องไพ่วางวางไว้ตรงนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะมาขอดูลัคนาราศีนะของคุณหรือไม่ก็เขาคนนั้นกันก่อนนะคะลัคนาราศีของคุณหรือไม่ก็เขาคนนั้นนะคะมีอะไรบ้าง เปิดสามใบพอนะคะ เปิดทีเดียวเนาะนะคะ โอเค ตุลพิจิกพฤษภนะคะ ตุลพิจิกพฤษภนะคะ อาจจะมีแทรก <clears throat> กรกฎมานิดหน่อยนะคะแต่สำรับเนาะของคุณหรือแม่เขาก็ได้นะคะ โอเคนุ่นไปเร็วนะเพราะแบตกล้องจะหมดแล้วนะคะ อ่ะ มาดูสิว่า คุณกองที่หนึ่งนะคะมีโอกาสที่จะได้คู่ได้แฟนนะคะเป็นชาวต่างชาติหรือไม่นะคะ ขอสามใบพอนะ Six of Wands นะคะ The Hermit กับหัวนะคะ Temperance กับหัวนะคะ โอเค ไม่น่านะคะ <laughs> ไม่น่าได้คนที่เป็นต่างชาติต่างภาษานะคะแต่นุ่นรู้สึกว่าคู่ที่คุณจะได้เนี่ยคุณจะค่อนข้างที่จะ เอ่อเขาเนี่ยจะคลั่งรักคุณนะไม่ต้องห่วงนะคะอาจจะไม่ตรงสเปค ที่คุณอยากได้แต่ แต่คุณจะรู้สึกมีความสุขที่ที่ได้อยู่กับเขานะคะแต่ไม่อาจจะไม่ได้ชาวต่างชาตินะ อืม ประมาณนี้นะคะโอเคเท่านี้แหละนะคะ <laughs> โอเคไปต่อค่ะ ไปต่อ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะสวัสดีค่ะคนเลือกกองที่สองนะคะอันนี้นะคะใบนี้ นะคะวางไว้ตรงนี้นะจ๊ะโอเคมาดูสิว่า ลัคนาราศีของคุณหรือไม่ก็เขาคนนั้นนะคะมีโอกาสเป็นลัคนาราศีอะไรบ้างเอ่ยนะคะ ขอสามใบนะ Scorpio พิจิกนะอุ้ยใบนี้สวยจังเลยไม่เคยเห็นเปิดมาตั้งนานพิจิกเมษนะคะซากุระพิจิกเมษแล้วก็สิงห์นะคะลัคนาหรือราศีก็ได้นะอาจจะมีแทรก กรกฎมานิดหน่อยนะคะแต่สำหรับนะกรกฎอีกแล้วนะคะของคุณหรือแม่เขาคนนั้นก็ได้นะคะอ่ะต่อไปนะคะรู้สิว่า คุณคนคนที่สองนะคะมีโอกาสที่จะได้คู่ได้แฟนนะคะเป็นชาวต่างชาติหรือไม่นะคะ ขอสามใบพอนะสั้นๆนะคะ Three of Wands แน่นอนค่ะแน่นอนอุ้ยกองนี้โอ้ยเธอแค่ใบเดียวออกมาก็มั่นใจแล้วยิ่งใบเดียวออกมาโคตรมั่นใจเลยค่ะว่าต่างชาติต่างภาษาแน่นอนถ้าไม่ใช่ต่างชาติต่างภาษาก็คือต่างถิ่นต่างแดนต่างไกลที่ไกลจริงๆนะคะและเขาจะเดินทางมาหาคุณด้วยนะอาจจะอาจจะเจอกันได้ทางโลกออนไลน์หรือสื่อเพื่อนนะคะหรือไปเที่ยวแล้วก็เจอกันนะคะ น่าจะเขามาเที่ยวบ้านคุณมากกว่านะนะคะถ้าไม่ใช่ต่างชาติต่างภาษาเนี่ยคือเขาจะเป็นคนไทยที่เกิดที่นู่นหรือไปอยู่ที่นู่นมาตั้งนานแล้วอยู่ที่ต่างประเทศมาตั้งนานแล้วแล้วกลับมาแล้วก็เก่งภาษาไทยเก่งภาษาอังกฤษหรือแม้ก็ คือ culture วัฒนธรรมของเขาอะคือเป็น อีกฝั่งหนึ่งนะไม่ใช่ฝั่งไทยแล้วแต่ก็ยังคืออยู่ในสเปคคุณอยู่ค่ะที่เป็นชาวต่างชาติอะเนาะก็ประมาณนั้นนะคะอุ้ยตรงสเปคนะจ๊ะคนกองที่สอง <laughs> โอเคมาค่ะต่อไป มาต่อสวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่สามนะคะ The High Priestess นะคะสวยมากนะคะ โอเควางให้ตรงนี้นะจ๊ะมาค่ะมาดูที่ ลัคนาหรือราศีนะของคุณหรือไม่ก็เขาหรือเธอคนนั้นกันก่อนนะคะ มีโอกาสเป็นลัคนาราศีอะไรบ้างนะ คนกองที่สามค่ะ กลุ่มวันนี้ได้กลุ่มบ่อยมากอ่ะสีเอ่อธนูนะคะกลุ่มธนู แล้วก็กรกฎนะคะกลุ่มธนูกรกฎนะคะมีการแทรกมานิดหน่อยนะคะได้สำหรับนะโอเคของคุณหรือไม่ก็เขาคนนั้นก็ได้นะคะมาต่อไปนะคะรู้สิว่า ว้าย ไพ่ตกอีกแล้วอะ ขออนุญาตเก็บไพ่สักครู่นะคะทุกคน ไพ่ไม่ตกเนี่ยไม่ใช่นุ่นนะนุ่นบอกเลย โอเค มาค่ะคุณคนกองที่ กองที่เท่าไหร่วะ กองที่กองที่สามนะคะมีโอกาส มีโอกาสได้แฟนเป็นหรือว่าคู่นะคะเป็นชาวต่างชาติหรือไม่นะคะ มีโอกาสได้แฟนช่วยขอสามใบสั้นๆนะคะ The Star นะคะ Seven of Wands นะคะ The Emperor นะคะมีโอกาสมีโอกาสมากๆเลยค่ะเป็นคนที่ ต่างชาติที่ตรงสเปคคุณมากเลยนะแบบมีเสน่ห์มากนะคะแต่คนนี้คุณอาจจะต้องพยายาม แย่งชิงเขามาหน่อยนะเพราะเขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์จริงๆนะคะไม่ไม่ใช่มีเสน่ห์กับคุณด้วยอ่ะคือมีเสน่ห์กับสังคมรอบข้างเขาทุกอย่างเลยหมดเลยนะคะก็ ถ้าเจอแล้วก็พยายามหน่อยก็แล้วกันนะคะคุณต้องพยายามเยอะเลยแหละนะคะกว่าจะได้คนนี้มานะคะหญิงด้วยน่าจะเป็นคนอายุมากกว่าคุณด้วยนะเยอะด้วยนะนะคะอุ๊ยจะได้แบบว่า แบบ เขาเรียกว่าต่างชาติที่อายุอายุเยอะจริงแล้วก็มีตังค์ด้วยนะคะ อ๋อดีเนาะเออสเปคเป้าสเปคเป้านะคะโอเคหรือไม่ก็ประสบการณ์ชีวิตเยอะอะไรเงี้ยค่ะโอเค ต่อไปนะไปต่อสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะ Three of Wands นะคะ สวัสดีค่ะมาเดี๋ยวเรามาดูที่ลัคนาหรือไม่ก็ราศีของคุณหรือไม่ก็เขาคนนั้นก่อนนะคะ ที่โอกาสที่จะเป็นไปได้ลัคนาราศีของคุณหรือไม่ก็เขาคนนั้นนะคะ ธนูนะคะ พิจิกนะคะ ธนูพิจิกพฤษภนะคะแล้วก็มีแทรกกุมมานิดหน่อยนะคะใต้สำรับเนาะ โอเค มาค่ะมาเข้าเรื่องเลยคุณคนกองที่สี่นะคะมีโอกาสที่จะได้คู่ได้แฟนเป็นชาวต่างชาติไหมเอ่ยขอดูหน่อยค่ะสามใบสั้นๆอันนี้คืออะไร อ๋อ judgment <laughs> กับหัวนะคะ Three of Cups กับหัวนะคะ อืม Death นะคะ โอเค เอ่อไม่น่านะคะน่าน่าจะเป็นคนเอ่อ เขาเรียกว่าคนชาติเดียวกันนะคะคือคือ อุ้ยทำไมเงียบกองนี้เงียบ กองนี้เร่งไม่ได้โอเคแต่ว่านุ่นรู้สึกว่าอืมคนที่คุณจะเจอเนี่ย อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะหรือหรือไม่ก็ คุณยังไม่ยังยังไม่พร้อมที่จะมี commitment นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคนต่างชาติเข้ามาอาจจะมีโอกาสเข้ามาแต่คุณไม่เลือกนะคะ เอ้ยอ๋อคือเข้ามาตอนที่คุณไม่พร้อมหรือคุณแบบ ยังไม่พร้อมยังไม่เชื่อใจใครอะไรเงี้ยค่ะแต่นุ่นรู้สึกว่าถ้าจะมาคือก็เขาไม่ได้มีโอกาสที่จะเป็นแฟนคุณหรอกนะหรือเป็นคู่คุณนะคะ คู่คุณอาจจะเป็นคนชาติเดียวกันเนาะนะคะอ่ะไปต่อนะคะสำหรับคนที่ เลือกกองที่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้านะสวัสดีค่ะคนเลือกกองที่ห้านะคะว้ายอันนี้นะคะ Two of Swords นะคะ มานุ่นรีบเนี่ยแบตเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเคมาค่ะดูลัคนาหรือราศีของคุณหรือไม่ของคนนั้นกันก่อนมีโอกาสเป็นลัคนาราศีอะไรบ้างนะคนที่เลือกกองที่ห้าค่ะ สอสามใบ อืมกลับหัวทำไมอ๋อโอเคเมษมังกรนะคะแล้วก็ พฤษภเอ้ยไม่ใช่พฤษภ เออถูกแล้วเพศเมษมังกรแล้วก็พฤษภนะคะธาตุดินนะแล้วก็แทรกเอ่อมีนมานิดหน่อยนะคะโอเคแต่สำหรับนะของคุณหรือไม่ก็เขาคนนั้นก็ได้นะคะ มาต่อไปเรามาดูสิว่า คุณคนกองที่ห้านะคะมีโอกาสที่จะได้แฟนหรือคู่นะคะเป็นชาวต่างชาติ หรือไม่นะคะ ขอสั้นๆนะอุ้ย The Chariot ค่ะ Ten of Wands Six of Wands มีโอกาสค่ะมีโอกาสไม่ใช่แค่แฟนนั้นรู้สึกมีโอกาสได้แต่งงานกันด้วยนะคะชาวต่างชาติแน่นอนนะคะคือต่างถิ่นต่างแดนต่างไกลแน่นอนนะคะแล้วก็ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติจ๋าๆเลยก็คือจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนไทยที่ ไปอยู่ที่นู่นไปเรียนที่นู่นแล้วได้วัฒนธรรมที่นู่นมาที่ ต่างชาติมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือหัวสมองคือเขาอยู่ต่างชาติแต่เขาเชื้อชาติจริงๆเขาอาจจะเป็นคนไทย แต่ว่าถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็คือแบบเป็นคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาจริงๆคือแดนไกลจริงๆอะไกลมากนะแล้วเขาเหมือนมีโอกาสที่จะมาหาคุณด้วยนะมาแล้วแต่งงานเลยนะคะหรือไม่ก็มารับไปอยู่ด้วยกันนะคะต่างชาติแน่นอนนะคะมีเสน่ห์มากด้วยนะคะแต่ก็เจ้าชู้นะนี่ก็ต้องระวังนะคะดูดีๆนะอาจจะมีหลายคนเข้ามาด้วยนะคะเอออ่ะเอาซิคนที่เลือกกองนี้ <laughs> โอเคไปต่อนะสำหรับคนที่เลือกกองที่หกนะคะสวัสดีค่ะให้เลือก The Temperance นะคะความสวยที่สุดนะคะโอเคมาดูซิว่าลัคนาราศีของคุณหรือไม่ก็เขาคนนั้นนะคะมีอะไรกันบ้างนะคะ ลัคนาราศีของคุณหรือไม่ก็เขาคนนั้นสำหรับคนที่เลือกกองที่หกค่ะ ขอสามใบนะคะ Cancer กรกฎนะคะ อันนี้โอเค กรกฎตุลนะคะ แล้วก็ ธนูนะคะ กรกฎตุลธนูนะคะ อาจจะมีแทรกแทรกสิงห์มานิดหน่อยใต้สำรับนะคะลีโอนะ โอเค ของคุณหรือไม่ก็เขาคนนั้นก็ได้นะคะ โอเคมาค่ะ เข้าเรื่องนะ คนที่เลือกกองที่หกนะคะ คุณมีโอกาสที่จะ มีคู่หรือมีแฟนเป็นชาวต่างชาติบ้างไหมคะ มีคู่หรือมีมีแววที่จะมีแฟนเป็นคนต่างชาติไหม Seven of Wands นะคะ Five of Wands นะคะ อุ๊ย King of Swords นะคะ อุ๊ย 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 อาจจะ อาจจะไม่นะคะ คือเอานุ่นขอแบ่งเป็นสองสองกรณีเนาะ อาจจะมีคนต่างชาติเข้ามาแต่แค่ได้คุยเฉยๆ แต่อาจจะอาจจะไม่ได้เป็นคู่หรือเป็นแฟนกันนะคะ แต่คุณรู้สึกว่าคนที่จะเป็นแฟนคุณในอนาคต อ่าจะเป็นคนที่อาจจะไม่ตรงสเปคคุณเรื่องของไม่ใช่ไม่ใช่ชาวต่างชาติ แต่ แต่นุ่นรู้สึกว่าเขาจะเอาชนะใจคุณได้นะคะ อืม หรือไม่ก็เป็นคู่ที่ต้องคู่กันจริงๆ คุณเลี่ยงไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ เออ แต่อาจจะไม่ใช่ชาติต่างชาตินะคะ อาจจะเป็นชาติเดียวกัน อืม ประมาณนั้นนะคะ อาจจะอายุอายุมากกว่าคุณนิดหน่อยด้วยนะ อืม โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูที่ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่เจ็ดนะคะ เป็น Queen of Cups นะคะโอ้ย คลั่งรักนะคะ ไพ่แห่งความคลั่งรักนะคะ โอเคมาดูที่ลัคนาราศีนะของคุณหรือไม่ก็เขาคนนั้นกันบ้างนะคะ ลัคนาราศีของคุณหรือไม่ก็เขาคนนั้นมีโอกาสเป็นอะไรได้บ้างเอ่ยขอสามใบค่ะ มังกรนะคะ ธนู มังกรธนูแล้วก็กันนะคะ ธาตุดินนะ แล้วก็มีแทรกใต้สำรับเป็นเมษมานิดหน่อยนะคะ โอเค ของคุณหรือไม่ก็เขาคนนั้นก็ได้นะจ๊ะ มาค่ะ มาเรามาเข้าเรื่องกันเลย ขอสั้นๆได้ใจความค่ะว่าคนที่เลือกกองที่เจ็ดมีโอกาสได้คู่หรือมีโอกาสได้แฟนเป็นชาวต่างชาติ คนต่างชาติบ้างไหมเอ่ย Four Wands นะคะ อู้ The World นะคะเออ Nine of Wands แน่นอนนะคะ ต่างชาติไม่ใช่แค่แบบไม่ใช่แค่ต่างถิ่นต่างแดนต่างไกลอาจจะเป็นต่างชาติจริงๆด้วยนะแบบเชื้อชาติแบบไม่ใช่เชื้อชาติเดียวกับคุณจริงๆนะคะอาจจะเป็นฝั่งนู่นเลยอเมริกาเลยนะคะหรือไม่ก็ยุโรปเลยนะคือสเปคคุณนะเป็นคนมีเสน่ห์เจ้าชู้ด้วยนะคะแต่เจ้าชู้แบบ คือเจ้าชู้พอประมาณเฉยๆนะไม่ได้เจ้าชู้แบบไม่ไม่มีสตินะเจ้าชู้พอมาอาจจะเจอก็ได้ทางออนไลน์นะคะทางแอปต่างๆได้นะคะแต่นุ่นรู้สึกว่าช่วงแรกอาจจะเป็นช่วงเป็นจะเป็นช่วงที่ลำบากนิดนึงตรงที่ว่ามาเจอกันไม่ค่อยได้หรือยังแต่งงานกันไม่ได้เพราะยังรู้จักกันได้ไม่มากพออะไรเงี้ยต้องมาเจอกันก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่นุ่นรู้สึกว่าถ้าได้เป็นแฟนกันแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปได้กันยาวๆนะคะ ต่างชาติต่างภาษาแน่นอนค่ะ ถ้าไม่ต่างถ้าไม่ใช่ต่างชาติต่างภาษานะ คือเป็นคนไทยที่เก่งภาษามากๆ หรือไม่ก็เป็นลูกครึ่งอะค่ะ ที่แบบ เป็นมีเชื้อชาติไทยนะ แต่พูดภาษาไทยแทบไม่ได้เลยอะไรเงี้ย พูดภาษาอังกฤษได้มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ เออประมาณนั้นนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ เออ มีโอกาสนะ The World ขึ้นมาเนี่ย สุดยอดนะคะ แถมต่างชาติ The World ก็ต้องขึ้นมาไง ถูกแล้วนะคะ เออ โอเค ต่อไปนะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สุดท้ายกองที่ แปด นะคะ เป็น Five of Pentacles นะคะ จูบกันอย่างดุจดื่มนะคะ โอเค มาค่ะ มาดูที่ลัคนาราศีของคุณหรือไม่ก็ของคนนั้นกันก่อนนะคะ มีโอกาสเป็นลัคนาราศีอะไรได้บ้างเอ่ย ขอสามใบค่ะ ลัคนาราศีของคุณกองกองที่แปดนะคะ มังกร ตุล แล้วก็กันนะคะ แทรก Cancer กรกฎเข้ามานิดหน่อยนะ แต่สำหรับหน้าธาตุดินนะคะ เยอะนะ โอเค เอ่อ โอเค เข้าเรื่องค่ะ ขอสามใบสั้นๆนะคะ ได้จับใจความว่าคนที่เลือกกองที่แปดนะคะ มีโอกาสได้คู่หรือได้แฟนเป็นชาวต่างชาติ คนต่างชาติบ้างไหมเอ่ย Four of Cups นะคะ Seven of Wands นะคะ อุ๊ย Two of Wands มีโอกาสค่ะ ได้เจอกันทางออนไลน์ เออทางเดี๋ยว ทางอย่างวะ <laughs> ทางออนไลน์ด้วยนะคะ เอ่อ แอปต่างๆนะคะ เหมือนคนที่เลือกกองที่เจ็ดเลย คล้ายๆกัน แต่คนที่เลือกกองที่เจ็ดเนี่ยอาจจะได้แบบ อาจจะมีโอกาสที่จะไปเจอกัน แต่คุณอาจจะเจอกันทางออนไลน์มากกว่าแล้ว เป็น long term relationship มากกว่านะคะ อาจจะกว่าจะได้มาเจอกันอาจจะยากมาก หรือต้องพยายามในความสัมพันธ์มากหน่อย นานหน่อย รอนานหน่อย ถึงจะได้แบบมาเจอกันตัวจริงๆนะคะนะคะ แต่ว่าแรกๆคือจะได้คบกันแบบออนไลน์ไปก่อนเงี้ยเนาะ เอ่อ มีโอกาสที่อาจจะไม่เชิงว่าต่างชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดทุกคนที่มาดูกองนี้นะคะ แต่ อาจจะเป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศหรือเป็นต่างชาติโซนเอเชียมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ คือไกลกันนะแต่ไม่ไกลมากเกินเอื้อม แต่แต่ด้วยภาระหน้าที่ต่างๆเลย อาจจะยังทำให้มาเจอกันไม่ได้นะคะ ช่วงแรกๆอะไรเงี้ยเนาะ แต่ก็คือมีโอกาสนั่นแหละนะคะ มีโอกาสนะ เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นด้วยนะคะ อืม ประมาณนั้นนะคะ ถ้าคบกันเนี่ย นั่นแหละอาจจะเป็น long term relationship อาจจะเป็นเขาเรียกว่า distance relationship นะคะ คือ ละอ่ารัก อ่าทางไกลอะไรเงี้ยเนาะ นะคะ คุณจะตัดตัวเลือกของคุณออกมาเลยนะ เพราะคนเนี้ยแม่งโคตรใช่ <laughs> เออแบบ ตรงสเปค <laughs> นะคะ เออประมาณนั้นแหละนะคะโอเคเท่านี้นะคะสำหรับทุกคนคนที่หวังที่จะอยากได้แฟนต่างชาตินะคะยังไงก็ขอให้สมหวังกับความรักทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอให้ได้แฟนต่างชาติได้แฟนที่ตรงสเปคตามที่ใจหวังไว้นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะตรงไม่ตรงยังไงก็บอกกันมาได้นะคะเอ่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็เรื่องดูดวงส่วนตัวนะคะนุ่นเปิดแล้วนะคะเอ่อลิงก์ไลน์แอดอยู่ใน description ข้างล่างกดไปจองคิวในไลน์แอดได้เท่านั้นนะคะไปกันได้โลดนุ่นเป็นคนตอบแชทเองทุกอย่างนะคะ แล้วก็ขอให้ไม่ปวดหลังไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ปวดคอนะคะทุกคนยังไงวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย